ใต้ดินก่อน เอาก็มีไปซื้อ
ไม้กวาดไม้กวาด ไม้กวาดเป็นมาขายพี่น้อง
คือเล่นกายไปแบบนี้
ขายไผ่แบบนี้ โอ้
โอ้มันเป็นการรถ
เอาลุงจิมอุดหนุนหน่อย
เดี๋ยวเราจะเบรกวะ
ไปแล้วครับ อ่ะรถขายไม้กวาดครับทุกคน
เอาไม้กวาดครับไม้กวาด
อ่ะลุงพลสนใจไม้กวาดแล้วครับทุกคนครับเรามาดูครับ
ทั้งแน่นบ่นี่
50ครับทั้งนี้60ครับ
เอาตั้งกันหมดเลย50 60
รับมาที่ฝุ่นที่พอเลย
โอ้รับมา
เป่าไร่
ครับ
อ๋อบ้านเฝ้าไร่
ขอบคุณอะไรครับ
บ่ต้องไปซื้ออยู่
ยังไม่ได้ซื้อของ
ก็แบบนี้แสดงว่าบังคับให้ซื้อได้นี่ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณอะไรครับ
ซื้อแล้วล่ะ
โอ้ย
ต้องซื้อแล้วคันบอกปานนี่เราบ่ซื้อกัน
อันนี้เขาเรียกว่าป่าพ่อค้าลีเนาะ จอดปั๊บขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับบ่ทันได้ถามซื้ออยู่
ขอบคุณยังระบัดนี้
คนซื้อก็ต้องได้ซื้อนะบาทบ่ซื้อบ่ได้นะบาทนี้
ก็ได้ซื้อแล้วเนาะหน่อยก็ได้อุดหนุนมันได้นี่นะ
ครับ
ขอบคุณครับดิ
คนไก่คนพิการครับบางแม่นย่างเนี่ย
ใส่
ย่างไม่ได้ขา
บ่ได้พิการละสามขาไปนั่นแหล้วครับ พิเศษตัวนั้น
ฟังบางคน
เอาเมนูซื้อเมนู ซื้อไปใส่ไหม
ที่เลยนะคะตอนนี้
เออเอาไปสักสองสามอัน เนี่ยสองอันนะสองอันตาแน่นเนื้อ
อันละ50ทางใดล่ะ
นี่ทั้งนี้
อันเท่าไหร่นี่
50
50นี่60
ทั้งนี้60ครับ
แน่นอยู่
สวยสวยสวย
รายละเอียดในการจัดซื้อไม้กวาดนะครับ
แล้วมันต่างกันจังไดครับตา
คุณลุง
50กับ60 บาทมันต่างจังได
ลุงพลเพิ่นก็ได้ นะครับเป็นการสนับสนุนนะครับ
อ๋อมันจะยากกว่า
นะครับพี่น้อง ไม้กวาดนะครับ
บ่มันสิยากกว่า
ไม้กวาดไม้ฟอยบ้านเฮานะครับผม
โอ้สองอันแล้วครับตอนนี้ฮะ
ช่วยซื้อตาสักสองอันอุดหนุนแต่เราจะไปไว้ใช้ โอ้เนื้อแน่นมาก เลือกได้ใช่ไหมคะ
อันทางนี้นั่นได้อยู่นี่50 บาททางนี้
50 บาท
60โอ้ดามเป็นใหญ่กว่ากัน
อันนี้50ป่ะ
50ทั้งนี้ครับ
เป็นยังเนาะ
ตาชานก็ทำเป็นนะ
ยังไม่เป็น
เป็นยังดอกยังก็ได้
ไม่เคยสอนสอนแต่แกสอนแกถักเองอะถักแล้วให้ผมดูตามอะโอ้ยไม่จับมือถัก มันจะเป็นได้ไงล่ะสอน
ถักยาก
ถักไม่ยากครับ
รถคันหน้าชนกันนะครับ
พ่อขายให้เบิดสะก่อนจังเมื่อได้อพ่อเด้อนี่หลายคนอยู่ซื้อคนละอัน
ขอบคุณครับลุงจิมมี่จะซื้อให้ผมครับ
ห้องไผห้องมันคนละอันโลด
ลุงจิมมี่จะเหมานะครับ ทุกคนครับ ปกติลุงจิมมี่จะเหมาสาวๆวันนี้จะเหมาคุณตาด้วยนะครับวันนี้
พอแล้ว
ถ้าขนมมานี่หมดใช่ไหม
ขนมมานี่หมด สาวๆนี่แกจะเหมาทันทีแต่วันนี้เราจะไปดูว่าลุงจิมมี่จะเหมา
พ่อละละ ฮะ พ่อละละ
ผมง่ายองค์ปู่นี่ครับ ผมง่ายองค์ปู่
อ๋อ
มัน คือการหายากหาไปครับ
1 ถึง 9พ่ออย่าป๋าศูนย์ <laughs> คือว่าจังสั่น นี่เด้อามาให้เพิ่นเบิ่งในลอตเตอรี่นั่น
เก้าระวังศูนย์ ตามตัวตรงเลยผมให้ ใส่กระเป๋าไว้ใช่ไหม
เอาเงินอย่างเดียวเลยมื้อนี้โอ้โหหมานเลยมามื้อนี้
ยังมาขายที่นี่นะ วันแรกก็ลอตเตอรี่ค่ะ มาบุกเบิกครั้งแรกลอตเตอรี่มา ก่อน ตามวัวด้วยคนขายหน่อไม้คนขายเห็ด
มีเลขเด็ดบ่เที่ยวนี้
มาคนขายไม้กวาด
ไม่สามตัวตรง
ปลอดภัยเด้อมาเด้อมาเด้อ
เก้าระวังศูนย์
มาลงบุญนำกันเด้อ
นี่ FC เพิ่นก็กลับแล้วครับทุกคนครับ
เดินทางปลอดภัยเลยจ้ะ กำลังเดินทางกลับ
คืออะไรชิปตัว
FC เพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็เดินทางกลับมาทั้งหมด 5 คนนะครับ
พรุ่งนี้รวยนะคะ พรุ่งนี้ก็รวยแล้วใช่ค่ะวันนี้รวยไว้ก็ได้เอาไม้กวาดแค่ไม้กวาดได้
FC ก็จะกลับแล้วนะครับ
เขามีรูปเลยเขาไม่แย่
ครับ
มาอันนั้นคือมืออยู่นี่ละเที่ยวไปเที่ยวมาเคยไกลอยู่เรื่อย
พ่อใหญ่มาจากบ้านไหนเนี่ย
ผมไม่อยู่นี่ครับ
น้องโคกแสงนี่บ่ มาจากเฟาไร่บ่
เอาเลยผมมาที่พุ่นนะครับผมเดียว
โอ้ไปเอาของญี่ปุ่นแต่อยู่บ้านโคกแสง
ครับบ้าน ผมอยู่บ้านโคกแสงแต่เบาบ้านเกิดมาที่พุ่นที่เขาไร่
มาจากเฟาไร่
หน้าดีครับ
มันน่าดี อ๋อ
มันหน้าดี
นาดีนาเวอร์
มันน้องหน้าดี
น้องนาดี
น้องหน้าดี
ครับผม
เรียน
เออเอาขอบคุณอะไรครับลุงครับ
ครับ
เอาว่างๆแวะเข้ามาขายอีกเด้อ เจอมีคนซอยอยากอุดหนุนนะครับ เอาทำคุณเขาล่องรถกันครับพี่น้อง โอ้โหนะ ครับผม
บอกได้เพียงโชคโชคในเพียงให้โชคโชคในเพียง
เขาโซ่ยังไงครับ
คือยากคือยากแท้
เอาซื้อระบอบางยาเนี่ย
บ่แล้วบอกตัวนี้โชคโชคนี่บางคนได้มาจังใดสำหรับทำนุ่มกันจังซี่ว่า
โอ้
มันได้ตัวใดครับได้มาให้ มา บอกแล้วครับว่ามันของเฮาจากคนดอก
บ่ฮู้ได้บ่ได้ได้งวดนี้ก็ได้
เอ๊ะ
เอองวดนี้ก็ บ่ได้อยู่เด้ บิดอยู่
ว่าตัวใดได้ครับตัวแก
33
33
เออบั้งไฟตก ใส่ เฮียน บ้านเลขที่33
ครับครับ
บ้านแม่ผมนี่แหละ
ครับผม
อันอยู่โซ่พิสัยอะ
โอ้สู้ไป
เออ
อยู่ทางคุณเต้ทางผมเปรียวค่อยสุด
เออทางพุ่นละแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฝ้าไร่ขึ้นหนองคาย
ครับ
เออมันแยกไปหนองคายทางพุ่น
เออนั่น
เออ นั่นแหละ ครับผม
ครับขอบคุณนะครับครับเด้อ
ครับผม เอา ไปมาขายฟอยครับขี่ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
เห็นอยู่กุดเรือค่ำอยู่บางยาเนี่ยเขายังกินข้าว เออ เออ
ออกจากคนละขั้นเลย5 กิโล
โอ้5 กิโล ครับผมอาพ่อใหญ่มาขายฟอยพี่น้องไปแล้ว ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากสินค้าซีบัคทอนพัททีพีสกรีน ครีมบำรุงผิวหน้าเนาะแล้วก็รีอามารีพีทนะฮะ ไว้ด้วยนะครับทุกคนครับ แล้วก็ฝากสเปรย์แก้ปวดเมื่อยนะสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกนะสเปรย์บุริมแก้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกสูตรร้อนสูตรเย็นนะ อ่ะเส้นพลิกเส้นจม ใช้ฉีดพ่นแล้วนวดเบา ซื้อที่โทรเบอร์ 0994727777 นะส่วน TP Skin นะมาดิพีทลีอาซื้อที่ Line Official TP Skin ครับผมบรรยากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องเด้อนะ ก็มีพ่อค้าเข้ามา ขายฟอยล์มาขายลอตเตอรี่ มาขายขนมหวาน นะแล้วแต่จะมานะครับบางทีเขาผ่านมาเห็นคนเยอะเขาก็แวะเข้ามานะ เราก็ช่วยอุดหนุนช่วยซื้อกันนะครับ ประมาณนี้